อายุน้อยร้อยล้าน The Special วันนี้ พาไปพบกับอาจารย์วิน The iCon ผู้เชี่ยวชาญด้านการยิง ad อาวุธสำคัญของการทำตลาดในโลกออนไลน์ สร้างรายได้กว่า 142 ล้านบาท ส่งต่ออาชีพให้กับผู้คนมาแล้วมากมาย
ตัวผมเองก็เปิดคอร์สออนไลน์อยู่แล้วในราคาเพียงแค่ 98 บาท
6 เสาเข็มหลักของโลกออนไลน์ หรือการสร้างตัวตนคืออะไรนะครับ
เริ่มแต่วิชาที่1เลยครับเป็นเรื่องของการสร้างเพจนั่นเอง วิชาที่ 2 การยิง ad โฆษณารวมถึงในเรื่องของการทำสื่อครับการทำ IG Marketing TikTok Marketing นะครับแล้วก็วิชาสุดท้ายเป็นวิชาของการขายของออนไลน์ ผมยังโทษคุณแม่อยู่ครับณวันนั้น แม่บริหารจัดการเงินไม่ได้แม่ทำให้บ้านเราหายไปทำให้รถเราหายไปแล้วจะให้แม่ทำยังไงให้แม่ผูกคอตายเลยไหม คำพูดนี้พี่ก้องมันเป็นคำพูดที่ผมรู้สึกว่า มันตอกย้ำผมมากครับว่า ผมเข้าใกล้นรกเข้าไปทุกทีทุกทีทุกที
เสาร์ที่ 19 มิถุนายน 2564 เวลา 9:10 น.ห้ามพลาด